ในโลกที่เงามืดซ่อนเร้นและความยุติธรรมมักจะมาถึงช้าเสมอ ชายผู้หนึ่งเดินผ่านการฆาตกรรมหลายครั้ง รอดพ้นจากเงื้อมือของกฎหมายมานานกว่า 20 ปี จนกระทั่งวันหนึ่ง ความจริงที่เขาพยายามซ่อนเร้นไว้ ก็ถูกเปิดเผยโดยสิ่งที่ไม่คาดคิด DNA ที่เขามอบให้เองโดยที่สมัครใจ และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast ฆาตกรที่ไม่อาจหนีจากเงามืด เส้นทางเลือด 20 ปีของ Francisco Acevedo ในวันที่ 17 มกราคม ปี 2555 ภายในศาลเวสเชสเตอร์เคาน์ตี้ ณ ไวท์เพลน รัฐนิวยอร์ก ศาลได้ตัดสินลงโทษจำคุกตลอดชีวิต แก่ Francisco Acevedo ชายวัย 43 ปี ผู้ที่ถูกตัดสินว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ในคดีฆาตกรรมสตรี 3 ราย ในเมืองยองเกอร์ส ที่เกิดขึ้นระหว่างปี 1989 ถึง 1996 การสืบสวนที่ยาวนานและซับซ้อนนี้ทำให้เรารู้จักชายที่หลบเลี่ยงความยุติธรรมมานานกว่า 20 ปี โดยการเปิดเผย DNA ที่สมัครใจมอบให้กับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มใจ Francisco Acevedo ไม่ใช่ฆาตกรธรรมดา เขาเป็นบุคคลที่สามารถหลบหนีการตรวจจับได้เป็นเวลานาน เนื่องจากการกระทำของเขาเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่และเทคโนโลยียังไม่ทันสมัยพอที่จะเชื่อมโยงหลักฐานทางกายภาพเข้ากับตัวบุคคลได้ แม้ว่าตำรวจจะเก็บ DNA จากที่เกิดเหตุของเหยื่อทุกราย แต่พวกเขาไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้ เนื่องจากฐานข้อมูล DNA ในเวลานั้นยังไม่ครอบคลุม และไม่มีเทคโนโลยีที่จะสามารถวิเคราะห์ DNA ได้อย่างแม่นยำ เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 1989 มาเรีย รามอส หญิงวัย 26 ปีจากบรอนซ์ ถูกพบเป็นศพในสภาพเปลือยกาย ถูกมัดมือ และนอนหงายกลางพื้นที่ห่างไกลของยองเกอร์ส ศพของเธอเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางเลือดที่ Francisco Acevedo สร้างขึ้น 2 ปีต่อมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคม ปี 1991 ทาวาน่า ฮอต หญิงวัย 28 ปีจากบรอนซ์ ถูกพบเป็นศพในสภาพเดียวกัน ร่างกายของเธอถูกพบในพื้นที่ห่างไกลใกล้กับสะพานบนลุสโลยองเกอร์ส ซึ่งเป็นบริเวณใกล้เคียงกับจุดที่พบศพของมาเรียรามอส คดีสุดท้ายเกิดขึ้นในวันที่ 24 พฤษภาคม ปี 1996 คิมเบอร์รี่ มัวร์ หญิงวัย 30 ปีจากกรีนเบิร์ก ถูกพบเป็นศพที่โมเทลแห่งหนึ่งในยองเกอร์ เธอเป็นศพที่ 3 ที่ถูกฆ่าในลักษณะเดียวกัน แม้ว่าตำรวจจะพบ DNA ที่สถานที่เกิดเหตุทั้ง 3 แห่ง แต่พวกเขาก็ไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้ การสืบสวนคดีเหล่านี้เป็นไปอย่างยากลำบาก แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเชื่อมโยงทั้ง 3 คดีเข้าด้วยกัน จากลักษณะการก่อเหตุและ DNA ที่พบ แต่การตรวจสอบและการสืบสวนกลับไม่สามารถเชื่อมโยง Francisco Acevedo เข้ากับคดีเหล่านี้ได้ นักสืบที่ทำคดีนี้กล่าวว่า พวกเขาได้ตรวจสอบผู้ต้องสงสัยมากกว่า 100 ราย แต่ไม่เคยพิจารณา Francisco Acevedo ซึ่งในขณะนั้นอาศัยอยู่ในคอนเนตทิคัตและทำงานที่โรงงานในบริเวณใกล้เคียง การหลบหนีของ Francisco Acevedo เป็นผลมาจากการที่เขาสามารถใช้ชีวิตอย่างปกติ โดยไม่ตกเป็นเป้าสงสัย แม้ว่าเขาจะมีประวัติอาชญากรรมที่หนักหน่วง เขาเคยถูกจับกุมในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ และเมาแล้วขับหลายครั้ง แต่ไม่มีเหตุการณ์ใดที่เชื่อมโยงเขากับคดีฆาตกรรมในยองเกอร์ส จุดเปลี่ยนสำคัญของคดีนี้เกิดขึ้นในปี 2009 เมื่อ Francisco Acevedo ถูกจับกุมในข้อหาเมาแล้วขับ เขาตกลงให้ตัวอย่าง DNA โดยสมัครใจ ซึ่งเป็นเงื่อนไขหนึ่งในการยื่นคำร้องขอพักโทษ สิ่งที่เขาไม่รู้คือการตัดสินใจครั้งนั้น จะนำไปสู่การเปิดโปงความลับที่เขาซ่อนเร้นมานานหลายปี นักสืบจอห์นไกส์หนึ่งในทีมสืบสวนคดีเก่าของยองเกอร์ ได้รับแจ้งจากห้องปฏิบัติการนิติเวชว่า DNA ที่ได้จาก Francisco Acevedo ตรงกับ DNA ที่พบในสำลีช่องคลอดของเหยื่อทั้ง 3 ราย ข้อมูลนี้ทำให้นักสืบรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เนื่องจากพวกเขาได้ตรวจสอบผู้ต้องสงสัยมามากมาย แต่ไม่เคยพบว่าอาเซเวโดเป็นผู้ต้องสงสัยเลย การจับกุม Francisco Acevedo ในปี 2010 สร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมาก นักสืบไกส์เล่าว่าเมื่อพวกเขาไปจับกุมตัวอาเซเวโดมีท่าทีไม่พอใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากเขาไม่คาดคิดว่าจะถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมที่เขาก่อไว้เมื่อหลายปีก่อน การพิจารณาคดีของ Francisco Acevedo ในปี 2554 เป็นเหตุการณ์ที่ได้รับความสนใจจากสื่อเป็นอย่างมาก ครอบครัวของเหยื่อทั้ง 3 ราย ได้เข้าร่วมการพิจารณาคดี และกล่าวโทษ Francisco Acevedo ต่อหน้าศาล ความโกรธแค้นและความเศร้าโศกของพวกเขาแสดงออกมาอย่างชัดเจน ซูลิซา รามอส ลูกสาวของมาเรีย รามอส ที่อายุเพียงแค่ 3 ขวบ เมื่อแม่ของเธอถูกสังหาร ได้กล่าวต่อศาลว่า ฉันหวังว่าคุณจะต้องทนทุกข์ทรมานทุกวันในชีวิตนิรันดร์ของคุณ ขณะที่เดวอนฮอตแม่ของทาวาน่าฮอตได้บอกกับ Francisco Acevedo ว่าเขาเป็นสัตว์ตัวเล็กที่สกปรก ในทางกลับกัน Francisco Acevedo ยังคงยืนยันว่าตนเองบริสุทธิ์ และกล่าวต่อศาลว่าเขาได้สวดภาวนาให้กับผู้หญิงและครอบครัวของพวกเธอ อย่างไรก็ตามหลักฐานทาง DNA ที่ชัดเจน และคำให้การของพยานที่เห็นเขาอยู่กับเหยื่อรายหนึ่งก่อนที่จะถูกสังหารทำให้คณะลูกขุนไม่สามารถปฏิเสธความผิดของเขาได้ ในวันที่ 17 มกราคม ปี 2555 ศาลได้ตัดสินลงโทษจำคุกตลอดชีวิต แก่ Francisco Acevedo โดยได้รับโทษรวมกัน 75 ปีตลอดชีวิต นั่นหมายความว่าเขาจะไม่มีโอกาสได้รับการปล่อยตัวจนกว่าจะเสียชีวิตในเรือนจำนั่นเอง คดีของ Francisco Acevedo เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของเทคโนโลยี และความสามารถในการสืบสวนคดีที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การจับกุมและลงโทษ Francisco Acevedo เป็นผลมาจากการทำงานหนักของเจ้าหน้าที่สืบสวนที่ไม่ยอมแพ้ แม้ว่าคดีนี้จะผ่านไปแล้วหลายปี และความยุติธรรมสำหรับเหยื่อ 3 รายที่ไร้เดียงสาก็ได้รับการตอบแทนในที่สุด แม้ว่า Francisco Acevedo จะไม่สามารถกลับไปแก้ไขความผิดที่เขาก่อไว้ได้ แต่การจับกุมและลงโทษเขาแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการเก็บรักษาข้อมูล DNA และการใช้เทคโนโลยีในการสืบสวนคดี แม้ว่าจะผ่านไปหลายสิบปีแล้วก็ตามครับ ในคลิปวิดีโอนี้บอกเล่าเรื่องของ Francisco Acevedo ฆาตกรต่อเนื่องที่สามารถหลบหนีจากการจับกุมมานานกว่า 20 ปี แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความยุติธรรมไปได้ ข้อมูล DNA ที่เขามอบให้โดยที่ไม่สมัครใจ กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่นำไปสู่การตัดสินโทษจำคุกตลอดชีวิต และทำให้เห็นถึงความสำคัญของเทคโนโลยีในกระบวนการยุติธรรม เพื่อนๆฟังจบแล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับ สามารถพิมพ์แสดงความคิดเห็นที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างที่จะล้ำสมัยสำหรับคนที่ทำความผิดก็ขอให้กลับตัวกลับใจ คนที่กำลังคิดที่จะทำความผิดก็ขอให้คิดเอาเสียใหม่ คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งก็ควรจะใช้ชีวิตที่มันเป็นอิสระอย่านำพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ต้องถูกกักกัน รวมถึงเป็นตราบาปในชีวิตอีกเลยนะครับ ทางช่อง Redfile Podcast นำเสนอคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นสารคดีในเชิงกรณีศึกษา เพื่อป้องกันภัยและให้รู้ถึงประโยชน์ของเทคโนโลยีในการแก้ไขอาชญากรรม ทางช่อง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในกรณีใดๆก็ตาม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast ของเรากันด้วยนะครับ วันนี้ทางช่อง Redfile Podcast ก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ